สวัสดีค่ะ Baan SinnSonn นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆเข้าสวนฝรั่งอีกแล้วนะคะ แถวนี้เนี่ยเพื่อนๆคง คุ้นๆกันดีนะคะ ลักษณะใบแบบนี้ กลมๆใหญ่ๆพิเศษแบบนี้ แถวนี้ทั้งหมดเป็นหงเป่าสือนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ ประมาณสามสิบต้นนะคะ แล้วก็ ซื้อเป็นกิ่งตอนมานะคะ แล้วเราก็ทาบ เพื่อขยายของเราเองนะคะ ทีนี้ก็จะ มีลูกที่ เราห่อไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ มาดูรีวิวของสวนเราบ้างนะคะ ดูรีวิวหงเป่าสือจากที่อื่นน่าจะเยอะแล้วแต่อันนี้ เราต้อง บวกความพิเศษเพราะว่าเป็นลูกแรกของสวนเราเลยนะคะ เราก็จะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่ายังไม่เคยกิน นะคะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ลูก ลูกไซส์นี้เดี๋ยวจะห่อต่อนะคะ มีอีกสองลูกนี้นะคะ นี่ ก็ฟอร์มใบฟอร์มต้นสวยเหมือนที่เราเคยเห็นกันเลยค่ะ หงเป่าสือ นะคะ แตกใบ แตกยอด แตกดอกสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ลูกแรกของสวนเรานะคะ ตื่นเต้นนิดนึง รสชาติจะว้าวเหมือนที่แบบ พี่ๆเพื่อนๆรีวิวกันไว้หรือเปล่า อันนี้บอกเพื่อนหรือยังเราปลูกมาห้าเดือนแล้วนะคะ ห้าหกเดือนนี้แหละ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าลูกนี้มันแก่หรืออะไร แต่เราดูสีผิวมันแล้วมันน่าจะได้นะคะ เดี๋ยวลองด้วยกันเลยนะคะ นี่ แต่ไซส์ดูมันเล็กๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร กลัวเอาไว้แล้วมันจะ กลัวมันสุกเกินไปนะคะ นี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก่ไหม ลองเลยแล้วกันนะคะ นี่นะคะ หงเป่าสือลูกแรกของเรา จะผ่าเลยนะคะ อืม ว้าว สวยงาม อันนี้ใช่เม็ดไหมอ่ะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องผ่าดูนะคะ อันนี้สีสวยเลยนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตชิม ฟังเสียงด้วยกันนะคะ โอ้กรอบ เดี๋ยวให้ตากล้องก่อนเลยนะคะ กลิ่นหอมมาเลย อืม
กรอบเป็นเนื้อฟู
อืม กรอบ เนื้อฟู ไม่รู้เพราะช่วงนี้ฝนตกเยอะด้วยหรือเปล่าเนาะ
อืม
เนื้อแบบฉ่ำอะสงสัยน่าจะแบบช่วงนี้ฝนชุก ฝนทุกวันเลยค่ะ อาจจะฉ่ำน้ำเกินไป
ก็เปรี้ยวอมหวาน
อืม อืม เปรี้ยวอมหวาน อร่อยดีค่ะ อืม หงเป่าสือ
หวานอมเปรี้ยว
อืม หวานหวานอมเปรี้ยวเนี่ยค่ะ ผิวข้างนอกก็สวย เนื้อข้างในก็สวย มันต้องไร้เมล็ดเนาะ หงเป่าสือ ไม่ใช่เมล็ดเนาะ ไม่มีเม็ดเลยนะคะ อืม ให้ชิมอีก
อืม ไม่มีเม็ด
ไม่มีเม็ดเลย ไม่มีเม็ดเลยนะคะ ตามที่พันธุ์แท้แน่นอนนะคะ โอเค อันนี้ อันนี้เราก็จะปลูกไว้แล้วก็ทาบ แล้วก็เดี๋ยวจะขยายของเราเองนะคะ อันไหนพอห่อลูกได้ก็จะห่อนะคะ โอเคค่ะ ยินดีกับเราด้วยนะคะ หงเป่าสือลูกแรก ส่วนอื่นเขาปลูกขายกันจนเบื่อแล้วเนาะ ของเราเพิ่งมา ภูมิใจมาก ได้กินลูกแล้ว ปลูกเอง โอเคค่ะ มาสั้นๆแค่นี้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเรายังมี อ่า อีกสองสามพันเนาะที่เรายังไม่ได้รีวิวที่เราปลูกปลูกไว้ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปแล้วนะคะ ฝาก subscribe Baan SinnSonn ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ